ปัดฝากครับ
ได้แล้วค่ะ
มันมืดยัง เดี๋ยวนะนิดนึงนะครับ มันมืดอยู่ โอเคครับ เริ่มแล้วนะครับ
ไลฟ์แล้วค่ะ
คุณแม่เหมือนโหนรถเมล์มา โหนรถเมล์ไปพรมแดง
คุณแม่พิงไม่ได้
ใช่พิงไม่ได้ค่ะเพราะว่า พิงแล้วมันเงิบไปเลยอะแล้วก็ชุดมันแบบไม่สามารถพิงได้จริง
วันที่สามแล้ววันนี้รู้สึกไงบ้างคะ
ๆค่ะ วันนี้ก็ วันนี้คิดว่าน่าจะดีกว่าวันที่สองนะเพราะว่าวันนี้
อืม
expect ว่าจะไม่มีซอมบี้ ด้วยด้วยคิวเดินแล้วก็ด้วยอะไรหลายๆอย่างคิดว่าน่าจะไม่มีซอมบี้แล้วก็ เราก็ เวิร์นมาในหลายๆใน schedule ของเราวันนี้มากเพราะวันนี้ schedule เราค่อนข้าง tight แล้วก็ ชมก็มีปัญหาเรื่องชุดด้วยอะไรอย่างเงี้ยชุดที่ตั้งใจจริงๆอันนี้เป็นชุดที่ตั้งใจจะใส่วันสุดท้ายแต่ว่า
อืม
ไม่เป็นไรเอามาใส่ก่อน <laughs> ก็แต่แม้กระทั่งชุดนี้ก็คือยังต้องแก้ทั้งที่ก็แบบว่า fitting หลายรอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังมี
อืม
detail เล็กๆที่เราต้องแก้จนนาทีสุดท้ายแล้ว ก็ จบผ่านมาได้ ก็อ๋อชุด <laughs> ชุดโดยซูแฮมูราดค่ะก็
จิวเวลรี่
จิวเวลรี่โดยโชภานะคะแล้วก็ส่วนในส่วนของเมคอัพวันนี้ก็จริงๆก็เป็นหนึ่งในลุคที่เรา
อือหือ
create กันมาจากที่กรุงเทพแล้วนะ
อือหือใช่
ก็ เอ่อก็ไฮไลท์ก็จะอยู่ที่ประกายสีทองเนาะซึ่งก็จะได้จากตัวลิปสติกเลโกนะคะ
ทอง ใช่
ไม่ไม่มาจากเครื่องนี้
อ๋อ
ก็นั่นแหละค่ะก็หวังว่าจะสวยถูกใจนะ
อืม
ค่ะก็ อีกนิดนึงอีกนิดนึงอย่าอย่าเพิ่งนอนนะอย่าเพิ่งนอนอีกนิดนึงใกล้ละใกล้ละ
อีกนิดนึง อีกแป๊บเดียวก็จะถึงพรมแล้วอืม
ใช่ใช่รถติดนิดหน่อยแต่ว่า โอเคนะ ใกล้ละโหนรถเมล์ต่อ
งั้นเดี๋ยวให้คุณแม่พักแป๊บหนึ่งก่อนไปเดินพรมเดี๋ยวเจอบนพรมนะคะ
<laughs> จ้ะเดี๋ยวเจอกันบนพรม